อ้าว หมาน้อยกินอะไรลูกหมาน้อยกินอะไรลูก กินขนมหรือกินอะไรลูกโอ้โห กินอะไรลูก เจ้าดำเจ้าด่างกินอะไรลูก เออเศษอาหารนะลูกโอ้ โอ้เห็นไหมลูก ไหนอุ้มดิอุ้มเจ้าดำดิ ไหนเจ้าดำลูกมันกินไง ดำมันกินโอ้ <laughs> เออมันกินอะไรลูก มันกินอะไรกินข้าวโอ้กินข้าวกินข้าว <laughs> โอ้นางดำกินอะไรลูกนางดำ ดำด้วยเหลือเก้าตัวลูกเก้าตัวแล้ว หมาดำหมาด่างลูกเอ้าสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะหันหน้าทางนี้ไหนอีกหนึ่งตัวอยู่ไหน อีกหนึ่งตัวอยู่ไหนอ๋ออยู่ในรถเหรอลูก อยู่ในรถเออในกล้องรถ <laughs> ครับผมสภาพชีวิต เลี้ยงแบบธรรมดาง่ายๆครับผมสวัสดีครับ <laughs>